สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New m i X
คุณผู้ชมมาชมรถยนต์ Hyundai นะครับซึ่งบอกว่าในโอกาสเดียวกันนี้นะครับเรามาที่ต้องบอกว่าศูนย์ที่เรียกว่า S Space นะครับตัว H Space เนี่ยต้องบอกว่าตั้งอยู่บริเวณที่เดิมของศูนย์ Hyundai เดิมก็บนถนนวิภาวดีรังสิตแต่ว่ามีการต้องบอกว่า renovate ปรับโฉมใหม่นะครับเรื่องของเทคโนโลยีใส่เพิ่มเติมเข้าไปเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานในศูนย์บริการมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมขึ้นนะครับแต่ว่าเรามาดูคันนี้ก่อนเลยนะครับวันนี้โยงเข้ามาดูคันนี้เพราะว่าถือโอกาสเจอกับ Hyundai stargazer X ครับก่อนหน้านี้เราเจอรถยนต์ Hyundai stargazer กันไปแล้วนะครับ โดย Hyundai stargazer เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถอเนกประสงค์ครับ เน้นในเรื่องของการใช้งานในเมืองที่คล่องตัว แล้วก็มีออปชันให้เลือก คือจะเลือกเบาะตรงกลางเป็นแบบต้องบอกว่า walk through จะเป็น เจ็ด ที่นั่ง walk through ได้ หรือว่าจะเป็นที่นั่งปกติก็ได้นะครับ อันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นออปชันที่มันเกิดความแตกต่างนะครับ เอาว่าปรับคราวนี้สิ่งที่เขาปรับนะครับจาก Stargazer มาเป็น Stargazer X อย่างแรกเลยครับ ปรับในเรื่องของดีไซน์ครับเรียกว่าเดิมเนี่ยอาจจะเป็นลุคของ City Use ใช้งานในเมือง อันนี้ให้มีความลุยๆ เป็น crossover มากยิ่งขึ้นนะครับ จะเห็นว่าพวกซุ้มล้อนะครับกระจังหน้าหรือแม้กระทั่งลายล้อแม็กที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันทำให้เป็นไปตามแนวคิดที่เขาตั้งเอาไว้นะครับว่าให้เป็นรถในสไตล์ที่เป็น crossover เน้นลุยๆ มากหน่อย นอกจากนี้นะครับยังมีการเพิ่มความสูงของรถครับ รถก็มีความสูงเพิ่มขึ้นจากตัวเดิมเนี่ยประมาณ สามสิบมิลลิเมตรครับ ต้องบอกว่าความสูงตัวรถที่เพิ่มขึ้น แต่ไม่ได้หมายถึงว่าระยะห่างจากพื้นถึงตัวรถนะครับ ตัวนั้นเนี่ยที่สูงขึ้นมาเนี่ยประมาณ ห้ามิลลิเมตรก็คือมี ground clearance ที่เพิ่มสูงขึ้น ล้อครับก็เป็นล้อลายใหม่นะครับให้มันดูมีความเป็นต้องบอกว่า crossover มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือที่ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมขึ้นมา ราวหลังคาครับเพิ่มออปชันฟังก์ชันการใช้งานสำหรับคนที่ต้องการความอเนกประสงค์นะครับก็เรียกว่าติดตั้งมาให้เลยใครที่อยากจะเพิ่มเติมก็เสริมได้สะดวกสบายนะครับอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆคันก่อนนะครับดีไซน์หน้าตาหลักๆยังคงเหมือนเดิมนะครับอย่างที่ผมบอกตัวของดีไซน์ของ Hyundai stargazer เนี่ยที่ผมว่าที่โดดเด่นจริงๆน่าจะเป็นนี่ท่อนหน้าเนี่ยฮะเหมือนลักษณะไฟหน้าที่ค่อนข้างจะค่อนข้างจะดูดีไซน์ในสไตล์ที่พูดแบบบางหลายๆคนบอกอาจจะเป็นแบบ Robocop หรือว่าเป็นเส้น curve แบบนี้มันจะดูค่อนข้างที่จะ ทันสมัยนะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้าที่เห็นเป็น layer มีชั้นๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีความซับซ้อนมากนิดนึง แต่ว่าจะเห็นว่าในแต่ละช่องเนี่ยนะครับ ก็ยังมีลักษณะการใช้งานก็คือว่าเป็น grille ที่เป็นรูระบายอากาศนะครับ เข้าไปให้กับห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ที่ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ กระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวใส่เข้ามาตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เราขยับมาดูข้างหลัง ผมอยากให้ดูดีไซน์ที่ผมบอกว่าพยายามเน้นในโทนสีดำเนี่ย พวกนี้นะครับจะเห็นว่าแก้มนะครับ ตรงซุ้มล้อนะครับ ตรง curve กันชนนะครับ ตรงไฟท้ายต่างๆ พวกนี้ถูกปรับตามเข้าไปนะครับ แล้วก็ตามมาถึง พื้นที่ห้องโดยสารนะครับ อันนี้ยังเป็นหนึ่งจุดนะที่ผมว่าเป็นจุดเด่นของเจ้า Hyundai Stargazer ก็คือว่าพอเราพับเบาะนะครับลาบลงไปเนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะนะฮะจัดวางพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็ไม่ไปเอฟเฟกไม่ไปรบกวนนะครับ ตรงพื้นที่ห้องโดยสารที่อยู่แถวสอง เดี๋ยวผม move ไปตำแหน่งคนขับแน่นอนสะดวกสบาย นะครับ พวงมาลัยปรับอ่าเนี่ยสมมติผมเป็นตำแหน่งคนขับอย่างนี้เลย จากเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าเนี่ยที่ไปลองขับเนี่ยผมว่าอัตราเร่งโอเคนะครับในเรื่องของการตอบสนองเรื่องของอัตราเร่งต่างๆ แต่ว่าผมว่าเขาเซตมาให้ เป็น สำหรับตัว Stargazer นะไม่ใช่ Stargazer X นะ เป็นรถแบบเน้นใช้งานในเมือง เพราะนั้นก็จะมีความนุ่มนวลพวงมาลัยก็จะมีความนุ่มนวลหน่อยนะครับขับเวลาใช้ความเร็วสูงๆ อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับดีไซน์เรื่องของหัวเกียร์เรื่องของฟังก์ชันการใช้งานหน้าจงหน้าจอต่างๆ อันนี้ถือว่าปกติเหมือนเคยอยู่แล้วนะครับ ที่จะต่างไปหน่อยคือในรถในกลุ่มนี้นะผมว่าค่อนข้างที่จะมีช่องเก็บของพวกนี้ นะฮะ อย่างช่องตรงกลางวางแก้ว ผมจะชอบข้างหลังมากกว่าคือ position ของของดีไซน์การวางแก้วที่อยู่ตรงแผงประตูเนี่ยมันค่อนข้างหยิบใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มีสายชงสายชาร์จต่างๆมาให้นะเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับว่าถ้า คนที่อยากจะได้ ความเป็น crossover เพิ่มขึ้นมา ก็ต้องกระโดดมาเป็น Stargazer X ตัวนี้แหละนะครับกับฟังก์ชันที่ถูกเพิ่มเติมขึ้นมาแบบนี้ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับตัวนี้ครับ